สวัสดีค่ะ พบกันกับแอนอีกแล้วนะคะ กับเจ้าของเพจโบต้าพีเคล็ดลับฉบับแม่ลูก2ค่ะสำหรับวันนี้นะคะแอนก็จะมาทำคลิปตอบคำถามที่ว่าถ้าเราป่วยเป็นมะเร็งนะคะ สามารถทานโบต้าพีได้ไหมสำหรับวันนี้คลิปนี้มีคำตอบค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังคำตอบนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดสาระดีๆในการทานโบต้าพีด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะแอนก็จะมาทำคลิปตอบคำถามที่ว่าถ้าเราป่วยเป็นโรคมะเร็งนะคะ เราสามารถทานโปรตีนโบต้าพีได้ไหมแอนจะขอตอบได้เลยนะคะว่าสามารถทานได้แน่นอนค่ะ เพราะว่าโปรตีนนะคะก็คือเป็นอาหาร 5 หมู่ที่ร่างกายของเรานะคะ ต้องการได้รับในทุกๆวันอยู่แล้วนะคะ ซึ่งมีหน้าที่ในการสร้างแล้วก็ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอค่ะ ในภาวะที่เราป่วยนะคะ ก็จะมีการต่อสู้ระหว่างเม็ดเลือดขาวนะคะ หรือว่าภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยแหละต่อสู้กับเชื้อโรค แต่ว่าเม็ดเลือดขาวที่มีอยู่ในร่างกายของเรานะคะ ไม่ว่าจะมีน้อยหรือว่ามีเพียงพอแต่ว่ามันไม่แข็งแรงเนี่ยต่อสู้กับเชื้อโรคไม่ได้ ก็เลยทำให้เราป่วยกลายเป็นโรคต่างๆ ได้นั่นเองนะคะ ทีนี้พอเราช่วงที่เราป่วยเนี่ยค่ะ เราทานโปรตีนเข้าไปนะคะ โปรตีนก็จะไปช่วยในเรื่องของการสร้างเม็ดเลือดขาวที่ต่อสู้กับเชื้อโรคไม่ได้หรือว่าตายไปแล้วเนี่ยให้เกิดขึ้นมาใหม่เพื่อต่อสู้กับเชื้อโรคที่ยังมีอยู่ แล้วก็ซ่อมแซมนะคะ เม็ดเลือดขาวที่ได้รับบาดเจ็บ หรือว่าเซลล์ต่างๆ ที่ได้รับบาดเจ็บจากการต่อสู้ครั้งนี้นะคะ ให้แข็งแรงแล้วก็กลับมาฟื้นตัวได้ใหม่นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ โปรตีนเนี่ยเขาก็ยังจะต้องไปหน้าที่ในการสร้างซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอในส่วนต่างๆ ส่วนอื่นของร่างกายไม่ได้เกี่ยวกับการเจ็บป่วยด้วยเช่นกันนะคะ ทีนี้พอเราฟังแบบนี้เราก็จะเห็นได้ว่าการที่เราทานโปรตีนให้พอแล้วก็ต่อเนื่องนะคะ จะมีความสำคัญมากๆ ยิ่งถ้าเราอยู่ในช่วงที่เราป่วยอะค่ะเราจำเป็นจะต้องทานโปรตีนให้มากกว่าปกติด้วยซ้ำไป เพราะว่าจะไปช่วยในการสร้างแล้วก็ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอที่ได้รับบาดเจ็บในช่วงที่เราป่วยด้วยเนาะ จะทำให้เราฟื้นตัวได้เร็วขึ้นนะคะสำหรับคลิปนี้ของแอนนะคะแอนก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสำหรับใครที่มีข้อสงสัยในคำถามนี้อยู่นะคะ พอมาฟังคลิปนี้ของแอนนะจะเกิดความเข้าใจแล้วก็กระจ่างมากขึ้น แต่ว่าถ้ายังสงสัยนะคะ อยากสอบถามเพิ่มเติม หรือว่าอยากสั่งซื้อสินค้าค่ะ ก็สามารถคลิกมาที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ โดยแอนจะทิ้งไว้ทั้งหมด 4 ช่องทางด้วยกันนะคะ นั่นก็คือเพจโบต้าพีเคล็ดลับฉบับแม่ลูก 2 ค่ะ ไลน์หรือว่าเบอร์โทร 0807313949 นะคะ แล้วก็ช่องทางที่ 4 นะคะ ที่แอนเพิ่มเข้ามาก็คือเป็นหน้าเว็บไซต์ค่ะ ที่เราสามารถเข้าไปดูข้อมูลเกี่ยวกับโบต้าพีคร่าวๆโปรโมชั่นหรือแม้กระทั่งการสั่งซื้อได้ด้วยตัวเองก็ผ่านหน้าเว็บไซต์นี้นะคะสำหรับวันนี้คลิปนี้แอนต้องขอลาไปก่อนแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ